สำหรับคลิปนี้น้องกีตาร์มีเปิดตัวแขกรับเชิญคนที่2ของงานมินิคอนเสิร์ต FC ลูกแม่ค้าออกมาแล้วนะครับน้องกีตาร์มีโพสต์ล่าสุดในวันที่ 15 กันยายนมีข้อความว่า เปิดตัวแขกรับเชิญคนที่2อ้ายแมนพิสิทธิพงศ์มาร่วมสร้างความสุขพร้อมพี่ต่ายอรทัยในมินิคอนเสิร์ต FC ลูกแม่ค้า วันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน 68 เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ณ โฟกพระนครรัชดากรุงเทพรีบลงทะเบียนด่วนทางแฟนเพจกีต้าร์นิภาพรแกรมมี่โกลด์ถึงวันที่ 19 กันยายน 68 จำกัด 150 ที่นั่งเท่านั้น #FC ลูกแม่ค้า อัลบั้มนักร้องลูกแม่ค้าไอแมนตายอรไทยกีต้าร์นิภาพร FC แฟนคลับคนรักน้องกีตาร์เข้าไปลงทะเบียนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ของน้องได้เลยนะครับ